ข้อดีกับการเข้าร่วมธุรกิจ Network คือหนึ่งครับ มีข้อมูลให้ นะครับ วันนี้ การที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการหนึ่งกิจการใช่ไหมครับ โดยส่วนใหญ่เราต้องไปหาข้อมูลเอง ต้องไป search ดูครับ ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆใดๆ เพื่อที่จะหาข้อมูลในธุรกิจนั้นๆครับว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำครับ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แหล่งธุรกิจไหนที่เราจำเป็นที่จะต้องเอาไปหาสินค้านะครับ หรือข้อมูลเพิ่มเติม หรือเราต้องไปดูครับว่าก่อนหน้านี้มีคนเปิดธุรกิจเหมือนเหมือนเราเนี่ย แล้วเขาเกิดภาวะต่างๆอย่างไรบ้าง เราต้องศึกษาก่อนครับ แต่วันนี้ครับในธุรกิจ Network ครับ ผมบอกได้เลยว่าเราเข้ามาร่วมง่ายๆ นี่นะครับ เรามีข้อมูลทุกอย่างให้ทุกท่านได้เห็น การวิเคราะห์ความเสี่ยงความคุ้มค่าต่างๆ มีครบครับ ดังนั้นข้อมูลไม่ต้องกลัวครับ ถ้าท่านเข้าสู่ธุรกิจ Network มีข้อมูลให้ทุกท่านได้ชัดเจนอย่างแน่นอน ข้อที่สองครับ มีสินค้า อย่างที่ผมบอกครับว่าเราสร้างโครงข่ายหรือเครือข่าย ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าก็ได้ เพราะธุรกิจ Network ครับ เขาจะไปสรรหา สินค้าที่คิดว่าดีที่สุดในท้องตลาด มีจุดเด่นที่ชัดเจน นะครับ มีจุดขายที่แน่นอนให้กับทุกท่าน แล้วมาตรฐานของสินค้าทั้งหมดท่านไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียเวลาในการที่จะไปสรรหาไปจดทะเบียนไปนั่งคุยกับ อาร์ แอนด์ ดี ไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่จำเป็นฮะ สินค้าเรามีเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว เรามีสต็อกสินค้าเตรียมไว้ที่บริษัทอยู่แล้ว ท่านมีหน้าที่เข้ามาทดลองใช้สินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อผู้คนเท่านั้นเองครับ นี่คือเรื่องของสินค้า ข้อที่สามครับ เรามีโน้ตฮาวฮะ ก็คือความรู้ที่จำเป็นในการสร้างธุรกิจครับ อย่างเช่นวันนี้ หรืออย่างเช่นในวันอังคาร หรือวันพฤหัส หรือใน training ต่างๆ ที่เป็นคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ปล่อยออกไปครับทุกท่าน เรามีโน้ตฮาว เรามีวิธีการครับ ที่จะบอกให้กับทุกท่านได้เข้าใจว่าธุรกิจนี้ทุกท่านสร้างอย่างไร แล้วธุรกิจนี้เราจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดของผู้คนของผู้นำของเรา ผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมด เอามาฉายให้กับทุกท่านได้เห็นครับว่า ตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่เราผ่านมาล้มลุกคลุกคลานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่สิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับคือความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเหมือนเราครับ ดังนั้น โน้ตฮาว เหล่านี้จะมีให้ทุกท่านได้เรื่อยๆครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ นั่นคือมีเครื่องมือให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอปพลิเคชันต่างๆ หรือหรือโทรศัพท์อ่ะในเรื่องของอ่า ระบบการคำนวณคอมมิชชั่น ระบบการดูผังองค์กร ระบบการดูสายงาน ระบบการทุกๆอย่าง บริษัททำให้ท่านหมดครับ และข้อสุดท้ายครับ เรามีเกณฑ์การประเมินธุรกิจครับ วันนี้ครับเรามีระดับการประเมินธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าฟังก์ชัน ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของตำแหน่งเกียรติยศต่างๆ เรามีระบบการประเมินทั้งหมดให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนี่แหละครับคือทั้งห้าข้อของข้อดีในการเข้าร่วมธุรกิจ Network ครับ ท่านไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องมาวุ่นวายกับการหาธุรกิจหาเครื่องมือการสร้างระบบการนู่นนี่นั่นทุกอย่างบริษัทเอาเรื่องยากที่สุดในการทำธุรกิจมาเป็นเรื่องง่ายของท่านเรียบร้อยแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปเฉยๆครับ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อได้ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ เราจะมีการลงอย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ